เฮ้ยแทมบูรีนไปปล่อยพลังไปนี่ไง คาปูชิโน่แอสซาซิโน เครื่องบินแรงเครื่องบินแรงเฮ้ย เครื่องบินแรงมากเลยเพื่อนๆ ว่าเรานั่งเครื่องกลับไปเลยนะนี่เครื่องบินของเรา Let's go เราผ่านแล้วเราจะไม่กลับมาว่ามันจะอยู่ตรงไหน วู้ฮู้ วู้ฮู้
น้องเหมือนฝัน ชาแนล
โอเคสวัสดีครับทุกคนเรายังติดกันอยู่ในคุกทาราเลโอทาราล่าหรือคุก Brainrot กันอยู่นะทุกคนไปดูกันว่าคลิปนี้เราจะออกจากคุก Brainrot ได้หรือไม่ไปดูกันเลย let's go เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
พระเจ้าประเทศไทย
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ลูกของดงดงชาฮูล่าหรือไง
อ๋อมันจะมาเกาะเราให้เราเดินช้าอุ้ย ตำรวจ Tungtungtung ซาโฮล่าตัวยักษ์ มันมาไล่เราเพื่อนๆไอตัวจิ๋วนี่มันจะมาเกาะเราให้เราช้า เราต้องวิ่งเลย อุ้ยหนืด
อันนี้ลูกของทุงทุงชาฮูล่านี่นะตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อเราห้ามโดนไอตัวเล็กๆจับ ไม่งั้นตัวใหญ่มันจะตื่น ไป ป๊าป๊าผ่านแล้ว
หนูขออยู่ข้างหลังได้ไหมคะ
ได้
เปิดดู
เมื่อกี้ตัวเล็กๆตัวน้อยๆสยองมากเลยนะทุกคน มันวิ่งไล่จับเราแบบว่า อะไรอีกอะ ซ่อม
ขอหนูไปดูขนมก่อนนะคะ
โอเคค่ะ เราต้องไปซ่อมตรงทางประตู นี่ไงพังแล้วทุกคน ประตูพังแล้ว เรามาดูห้องนี้กันว่าห้องนี้จะมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะเพื่อนๆเพื่อนๆว่ามันมีตัวอะไรมันน่ากลัวนะมันต้องตกใจแน่ๆ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยนั่นไง ทาราเลโอทาราล่ามันโผล่ออกมาครับทุกคน ป๊าแบบตกใจมาก นี่ก็เป็นถังขยะ ในห้องน้ำเราอยู่ในห้องน้ำนะเพื่อนๆเราซ่อนไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยทำไมส่องกระจกไม่ได้ Tungtungtung ซาโฮลาไม่มีเงา Tungtungtung ซาโฮลาเป็นผีหรือเปล่า นี่อะไร ปลดปล่อย เราต้องเอาแผ่นนี้ไปวาง แผ่นนี้ไปวางที่ตรงนี้ ที่ตรงไหน อ๋อ ไปยังไงอะทีนี้ ยาก ด่านนี้ยากมาก อ๋อ เราต้องไปเก็บแผ่นใหม่มา แล้วก็วาง เอ้า อะไรครับเนี่ย <laughs> งง ด่านนี้ผ่านมาแบบงงๆ ฟังแต่เสียงทงทง โอ้โห ช่างมีเซนส์ในการเล่นเกมนะครับทุกคน เฮ้ย ตัวนี้มันเท่อะ ทาราเรโอทาราร่าตัวนี้มันเท่มากเลยทุกคน
ปีโป้ค่ะ
นี่ ด่านนี้ห้ามโดนแสงเลเซอร์ เราจะเอาไอ้นี่ทิ้งไปก่อนยังไง เราจะเอาโดนก่อนทีหนึ่งให้แผ่นไม้มันหายไปก่อน เฮ้ย เอาทำไมแผ่นไม้ไม่หายอะครับเพื่อนๆ โอ้ย
อ้าวนั่นเหมือนฝันฉลามรออยู่นี่นา นั่นเหมือนฝันฉลามดับพ่อฉลามดับแม่ฉลามรออยู่นี่นา
จริงเหรอครับลูก
ใช่รอดับทุงทุงชาฮูล่ะ
เกิดใหม่ดูสิ
รออยู่นี่นาเหมือนฝันฉลามดับพ่อฉลามดับแม่ฉลามรออยู่
จริงเหรอครับลูกนี่ไงเรา reset ตัวใหม่ละไปเราเข้าไปในห้องนี้ดีกว่าห้องนี้มันเป็นห้องลับ ห้องลับมีอะไรมีของขวัญอีกแล้วเราจะเป็นตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย Baby Shark สีชมพู มาเฮ้ยเกือบโดน
มาม่าช้าง
เกือบโดน เกือบโดน
นั่นนาว่าช้างกับเบบี้ช้างนี่
ใช่ไหมลูก อุ๊ยตาย
เหมือนสั่งช้างด้วย
โอเค
นั่นเบบี้ช้างกับเหมือนฝันช้างนี่
โอเค
จับมามีช้างนี่นา นั่นพ่อหนูนี่นา
นั่นพ่อหนูนี่นา
นั่นพ่อหนูนี่นาป๊า
พ่อหนูเหรอลูก พ่อหนูอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย ตัวนี้ บัลเลริโน คาปูชิน่า บัลเลริน่าคาปูชิน่า สำเนียงได้นะ บัลเลริน่าคาปูชิน่า
มาเวนี่น่าชาบูจิน่ะ
เจีย แบบนั้นเลยลูก บัลเลริน่าคาปูชิน่า
บาเลนี่น่าชาบูบิฮิวชีอ่ะ
มีความลับ อะไรซ่อนอยู่ตรงนี้ เราจะเข้าเก็บเหรียญตรงนั้นได้อย่างไร เอามาสิ ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ แป๊ว ด่านนี้ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค กด เฮ้ยอะ
ฉลามสีชมพูเขาเก่งนะเนี่ย
เก่งไหมลูกฉลามสีชมพู
เก่งกว่าฉลามอันนี้อีกสีเขียว
เขามีพลังอะไรสีชมพูเขามีพลังอะไร
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ย อ๋อพลังเต้นพลังเต้นฟองเต้นฟองเต้นฟองแล้วก็มีวงขาวๆกดที ปึ๊บ โอ้โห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  มันฝันสนุกใหญ่เลยนะทุกคน
บ้า เปลี่ยนชื่อเถอะ
เป็นชื่ออะไรนะเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวเถอะ
ตาย เอาใหม่
เปลี่ยนตัว
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราต้องไปเก็บเราต้องไปเก็บเราต้องไปเก็บไปเก็บตัวอื่น
เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวค่ะป๊า
เราต้องตั้งใจ
หนูได้บีโป้มากิน
ว้าวน่าอร่อยจังเลย อุ้ย เราต้องตั้งใจตั้งใจนะครับทุกคน
อีฟองชบูแดน อีฟองชบูแดน
<laughs> โหตายเลย ทำไม
เมื่อกี้หนูปล่อยพลังมันรอดเลย
ตอนนี้ยาก จริงเหรอลูกอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยนะ
หนูรู้แล้ว มันต้องค่อยๆเดินนะครับทุกคน
จริงๆเหรอลูก โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าจะค่อยๆเดิน รอบนี้ป๊าป๊าค่อยๆเดินของจริง อุ้ยเกือบหล่น เกือบหล่นนะ
นั่น Tungtungtung สาหุลาจิตคุงอีกแล้ว
ไหนของเราอยู่ไหน
ไม่เปลี่ยนเธอ เปลี่ยนตัวเธอ
นี่ไงตัวใหม่มาละ ตัวไม้ เฮ้ย ตุ๊กตาไม้ตัวใหญ่ เขามีพลังอะไร นี่ไง วงใบไม้ วงฟองและวงใบไม้ เป็นพลังวงฟองเอ้ย Tungtungtung ซาโฮล่า Tungtungtung ซาโฮล่าติดท่ออีกแล้วนะทุกคน ทำไมเขาชอบไปติดท่อล่ะ
ก็จะหาอันความสนุก
ความสนุกที่อยู่ในท่อเหรอลูก
มีพลังอะไรนะ
เท่พลังเท่มาก เฮ้ยแทมโบลีน แทมโบลีน แทมโบลีน เฮ้ยกระโดดไปปล่อยพลังไปแทมโบลีน โอ้โหน้องมนฝันเก่งจริงๆ กระโดดไปปล่อยพลังไปนี่ไง คาปูชิโน่แอสซาซิโน เฮ้ย คาปูชิโน่แอสซาซิโน่วิ่งเร็ว เฮ้ยเครื่องบินน้องเหมือนฝัน เราเดินมาเจอเครื่องบินนะทุกคน จะบอกว่าเราจะได้ขับเครื่องบินนะ เฮ้ยเครื่องบินมีล้อ น่าเล่นมากเลยเพื่อนๆ นี่ไง อุ้ย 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 <laughs> ด่านนี้เท่ มันมากด่านนี้มันมาก วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ ไอ้เครื่องบินเครื่องบินแรงเครื่องบินแรงฮู้ฮู้ เครื่องบินแรงมากเลยเพื่อนๆ คาปูชิโน่แอสซาซิโน่ขับเครื่องบิน คาปูชิโน่แอสซาซิโน่ขับเครื่องบินนะทุกคน โหเป็นวิชาอีกละเมื่อกี้คาปูชิโน่แอสซาซิโน่ตัวเล็กกว่าอีกอ้าวไม่ใช่ลิงตัวลิงนะครับทุกคน
ตัวเนี้ยมันมีพลังอะไรนะ
แตงโม เฮ้ยอะไร อะ อ๋อ อันนี้เป็นด่านปล่อยนักโทษเหรอ อ๋อปล่อยนักโทษเราปล่อยคาปูชิโน่แอนซาซิโน่มาสู้กับผู้คุม ไปไปลูกไปกลับบ้าน ทุกคนกลับบ้านเราปล่อยนักโทษออกไปแล้วนะเพื่อนๆ อุ้ยนักโทษกำลังโดนผู้คุมจัดการไปดีกว่า <laughs> อ้าว
ต้องการโดนช่อมแชมโดนช่อมแชม
เฮ้ย เราจะ ไปเอาที่ซ่อมแซมตรงไหนอะ มันมาละมันมาละ เฮ้ยแอสซาซิโนคาปูชิโน่จัดการมันให้หน่อยเพื่อน
เพื่อนที่รัก จัดการมันให้หน่อย ยังหาไม่เจออีกเหรอ
เราต้องให้ไอตัวนี้จัดการให้ครบ4ตัวเราถึงจะได้แน่ๆ นี่ไงแบบว่าแล้วโอเคเราได้มานะทุกคน ก็คือเราต้องปล่อยนักโทษให้ครบ4ตัวเพื่อที่เราจะ ได้มาจัดการกับเจ้าฉลาม ทาราเลโอทาราล่า เราถือไปละเราถือไปละ อร่อยไหมคะ เข้ามือเข้าปากแล้วเหรอ มา เข้ามาแล้วทุกคน เฮ้ยเราออกมาแล้วบอสลิง ว้า ยิงตรงไหนเนี่ย ยิงใส่มันยังไงเนี่ย มาดิมาดิ มาดิบอสลิงบอสลิงบอสลิง บอสลิง เฮ้ยเราออกมาเราใกล้จะกลับบ้านแล้วทุกคนเราออกมาจากคุกแล้ว เฮ้ยมันจะตีเราเราจะตายละ เฮ้ยอีกนิดเดียวเราตาย โหเราตายเลย ไม่เป็นไรเราจะผ่านละ ลูกชายตำรวจ เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะทุกคนเพื่อที่เราจะได้กลับบ้าน เราหนีออกจากคุกนี้ให้ได้ ลูกชายนายตำรวจ วิ่งอ้อมไหม อุ้ย วิ่งอ้อมไปอย่างนี้เราชนะแน่เฮ้ยเจ้าลิงเป็นลูกชายนายตำรวจทุกคน เขาเป็นลูกชายนายตำรวจนะมันเขียนไว้บอกเลยอะว่าเขาชื่อลูกชายนายตำรวจ นี่ไง เขาเป็นลูกชายทาราเลโอทาราล่า เย้ เราผ่านแล้วลูกตบมือตบมือ
เย้
อุ้ยทำไมมันเละอย่างเงี้ย
<laughs>
เราผ่านแล้วนะทุกคน โอเคเรานั่งเครื่องกลับไปเลยนะนี่เครื่องบินของเรา Let's go เราผ่านแล้ว
มีต้นไม้
เราผ่านแล้วทุกคนเราหนีออกมาทัน โอเคแล้วเราก็ผ่านมาถึงตอนจบนะทุกคนว้าวเราจบเกมแล้วเพื่อนๆ อุ้ยอะไรเนี่ย
จบเกมแล้วเหรอ
บอร์ดฟรี อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แรงโน้มถ่วงต่ำโอ้โหเราได้แรงโน้มถ่วงต่ำมาทุกคน
มันมีจะพลังอะไรนะ
ท้องฟ้ามหัศจรรย์เดี๋ยวลองดูท้องฟ้ามหัศจรรย์สิโอ้โหท้องฟ้าเป็นสี เป็นพระอาทิตย์ตกเพื่อนๆถ้าเกิดเราเล่นจบแล้วเราก็จะได้อันนี้นะทุกคนดูดิ เฮ้ยเรากระโดดสูงแรงโน้มถ่วงต่ำแล้วก็ท้องฟ้ายามพระอาทิตย์ตกแล้วก็อะไรอีกอันนึง ความเร็วสุด อุ้ย วิ่งเร็วแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เล่นจบแล้วสนุกมากโอ้ดูดิทุกคนป๊าป๊ากระโดดมาไกลเลยอะ เฮ้ย กระโดดทะลุแมปอย่า อุ้ยทาราเลวทาราล่าบินทะลุแมป
ตลอดชะลาลูเบต
สนุกมาก
ตลอดชะลาลา
เฮ้ย
ทะลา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 
เฮ้ยเฮ้ย สนุกมาก
ทะลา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 
เฮ้ย
ทะลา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 
เฮ้ย
ทะลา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 
เฮ้ยบินแล้ว
ทะลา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 
เดี๋ยวเราลองบินไปสุดแล้วแบบว่าไม่กลับดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกตัวแล้วนะ
ทะลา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 
นี่อีกอันนึงเก็บก่อน
จะดูดูดู
กระโดดทะลุแมป
จะดูจะดูแบบ
โหได้เกือบเต็มอ่ะได้76อันนะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเราจะกระโดดทะลุไปเลยนะว่าเราจะไม่กลับมาว่ามันจะอยู่ตรงไหน วู้ฮู้ วู้ฮู้ ท้องฟ้ายามราตรี ท้องฟ้ายาม พระอาทิตย์อัสดงอ้าวหลุดไปเลย หลุดไปเลยครับทุกคนหลุดแมป ค้างเลยอ่ะเฮ้ย เรามาไกลถึงขนาดนี้นะทุกคน โอ้พระอาทิตย์ตกสวยมากเลยเพื่อนๆว้าวเราก็เล่นกันมาจบด่านนี้นะทุกคนเดี๋ยวพวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันนะทุกคนว่าคลิปหน้าเราจะเล่นด่านไหนนะเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม
เป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝัน ชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายตบมือให้ตัวเอง บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ